สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับสายเมาพาแซ่บนะครับนะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดขั่วหนูครับ อันนี้วัตถุดิบเฮาเตรียมไว้เบิดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ นี่ครับ หนูเป็นหนูเลี้ยงนะครับ หนูไปหางมาครับ นี่ครับ นี่ เครื่องแกงเฮาก็ใส่กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงนะครับเนาะ แล้วก็พริก พริกสด พริกแห้งรวมกันครับ ส่วนผักจะมีต้นหอม แล้วก็มะเขือเปราะครับ เฮาหั่นเฮาล้างเรียบร้อยแล้วครับ ให้กลิ่นหอมก็คือใบมะกรูด แล้วก็กะเพราครับ นี่หอมเฮ็ดเลยครับ ตั้งกระทะไว้ครับ อันนี้ก็หมูย่างครับ เชฟภูมาเบิ่งหมูหน่อยครับ หมูใหม่เลยครับผม หมูใหม่เลยครับ ครับผม นี่ครับ บ่มีเหล็กคีบครับ มือล้วนๆครับ เชฟสั่งตรงจากเกาหลีครับ เขาบ่ใส่มือ เอ้ย เขาบ่ใส่เหล็กครับ เขาใส่แต่มือนี่ครับ นี่ครับ มันเขาก็จัดเลยครับ น้ำมันไปก่อน รอไฟหน่อยหนึ่งครับผม น้ำมันเดือดแล้ว นี่ครับ หนูลงไปก่อนเลยครับ หนู ไฟแฮงมากครับ โอ้ย ได้กลิ่นหอมเลยครับ หนู หนู หนูครับผม หนูนาเลยครับ บ่แม่นหนูเลี้ยงนะครับ ไปหางมาครับ สั่งตรงจากขอนแก่นเลยครับ หลังจากห่างหายไปโดนครับ บ่ได้ลงคลิป มันลงบ่ได้ครับ แอปตัดต่อคลิปเราอะลงบ่ได้ บ่รู้เกิดจากสาเหตุหยังครับ บ่ทันได้มีเงิน อันนี้เสียเงินให้เขาเนาะ นี่ครับ พริกที่เราตำไว้ครับ ส่วนผสมจะมีตะไคร้ หอมแดง พริกแห้ง พริกสด แล้วก็ตำครับ ตำให้มันแหลก ใส่ลงไป หัว หัวครับผม เอ็นออกแล้วครับ นี่เฮาก็ซอยน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า
โอ้ย อยู่บ่เที่ยง
ขั่วครับ น้ำเปล่าเติมลงไปครับ
แป๊บนึง
นี่ครับ เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็พักไว้ครับ มาปรุงนะ บ่หันใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว เราก็มาใส่เกลือนะครับ เกลือ พอครับ เพราะในน้ำปลาร้าเขาปรุงมาแบบอย่างดีแล้ว
เอาให้น้องไป เอาให้น้องไป ให้น้อง ให้น้องไป ยายเหี้ย
หลังจากนี่ครับ เฮาเอียงเรียบร้อยแล้ว ใส่บักเขือครับ บักเขือลงไป
นี่แหละคลิปนี้มันดังกันเนี่ย เอาเสียบเอา
ถอนก่อนครับ
บ่ เอาไปให้น้องเลย เอากระเป๋าไปให้น้อง
เดี๋ยวรอบักเขือสุกนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ต้องปิดฝานะครับ เดี๋ยวบักเขือมันสิแหล่นะครับนะ บักเขือเริ่มสุกแล้วครับ ตอนนี้เฮาก็ใส่ผักลงไปเลยครับ ผัก วันนี้เฮาใส่ นี่คือต้นหอมครับ อันนี้ใบกะเพรา แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เราใส่ใบมะกรูดไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราคน คนหนึ่งรอบ สุดๆ ครับวันนี้ ขั่วหนูพุกครับ โซ่เป็นไง ต้นหอมครับ ปึ๊บ อันนี้เฮาบ่ได้นั่นเนาะ เฮาเฮ็ดพอน้ำเอาเจาะ แซ่บแล้วครับ เครื่องปรุงกับเกลือกับปลาร้าแค่นั้นจบ ตามจริงต้องขั่วขมต้องมี
แค่หยัง
ผักสะเดานำกับ หรือผักไทรก็ได้ ผักสะเดาหรือผักไทร หรืออันอิหยังก็ผักแก่นขมอะ สะเดาดินนะครับ แต่ว่าบ่มีครับ มื้อนี้เฮาก็เลยขั่วธรรมดาแบบ ขั่วแบบรสชาติธรรมดาบ่ขมครับ ผักเขาเริ่มสุก กำลังเขียวกำลังงาม บัดนี้ตบท้ายด้วย นี่ครับ อีตู่ไทยครับ อีตู่ไทยหรือกะเพราครับ
ท้องเบาแว่นเลยอะ
จบแล้วครับ จบแล้วครับ
แก้เลี่ยนได้ดี เรากิมจิ
โอ้ย เชฟเกาหลีมัน
กินถึงเลยครับ
ยังไงนะครับ กับโอล่านะครับ โอ้ย ตายกู อันนี้เขาก็เสร็จแล้วครับ
อย่าคนกลับครับ อย่าคนกลับ
หิวข้าวแล้วเนี่ย หิวข้าวแล้วเนี่ย เชฟหิวข้าวแล้ว
เออ สุกแล้วครับ สุกแล้วครับ ให้มันหอมจักหน่อยก่อนแน่ โอ้ย นี่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตักเขาแล้วครับ
หิวข้าวแล้วเนี่ย
เราเนี่ย
ปิดเลย
ไอ้พี่นึง
ถ้ามาหิวข้าวนี่มันนั่น
โอ้ โอ้ มาถือถาด ไอ้สิตัก
ประธานนี่บ่นั่งอหย่างเลย นั่งจ่มอย่างเดียวประธาน
เออครับ ประธานหนึ่งครับ จากเกาหลี วันนี้
เป็นตะมีดฟันปากเนี่ย
โอรานครับผม อันนี้เสร็จแล้วครับ จัดจานเลยครับผม ขั่วหนูครับ
หนูติเนี่ย
หนูครับผม หนู
มึงว่าหยังก็โอ้ มึงเนี่ยนะ มึงว่าหยังก็
ฟันปากท่านประธานเลย นั่งกินอย่างเดียว
ไอ้ผู้หญิงกินหนูไหมนะคะ
มึงล่อเลียนของกูเด้อ
ถามถึงมันเรื่องของแน่มันกินบ่
เจ๊ผมลืมบ้านเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
เนี่ย
ปั๊บ
บ่เคยลืมบ้าน
ปั๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว ให้เชฟเกาหลีครับ ท่านประธานชิมก่อน ท่านประธาน ความคิดเห็นว่าไงครับ
บอกว่าเจ๊แบ่งสังหารมึงเลย มึงเดี๋ยวมึงเลือด
โอ้ย
ผมถามว่าเจ้าให้เจ้าซิมขั่วหนู เจ้าไปบอกเก้บอกแบงหยังเอาเนี่ย ซิมขั่วหนู
เออ ให้ดู ให้
เดี๋ยวไปให้ประธานวะ
อิหยัง หิว
อยู่แล้วครับผม เป็นยังไงครับ เอาของมาครับ
ขาดขมอ่ะ
มันก็ขาดขมไงครับ มันไม่มีขมก็แกกินสะเดาหมดแล้วครับผม ผู้อุตส่าห์จ่งไว้ว่าจะมาใส่ เอาคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนครับ พ้อใหม่คลิปหน้าครับ กับทีมงานสายเมาครับ ทำงานอยู่ต่างบ้านต่างถิ่นก็จั่งซี้แหละครับ บ่ได้อยู่ต่างประเทศเลยครับ ต่างจังหวัดครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ กับทีมงานสายเมาพาแซ่บ สวัสดีครับ